พลังความคิดเปลี่ยนชีวิตสู่ความสำเร็จพบกับดร.ปุ้ยรณิดาเช่นเคยนะคะ วันนี้ดร.ปุ้ยมี 5 ขั้นตอนในการปลดหนี้ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ การมีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เป็นทุกข์ที่สุดในโลก แล้วควรจัดการปัญหาหนี้อย่างไรดี ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะอาจจะมีทางออกสำหรับคนเป็นหนี้1 ล้านบาทหรือมากกว่าได้ ขั้นที่1นะคะ ยอมรับตัวเองว่า หนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไข การยอมรับตัวเองเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าไม่ยอมรับว่าหนี้เป็นปัญหา คุณก็จะยังไม่ตระหนัก สุดท้ายเมื่อถูกฟ้องร้องจนขึ้นโรงขึ้นศาลก็จะสายเกินไปที่จะแก้ไขนะคะ ขั้นที่2เตือนตัวเองว่า เจ้าหนี้จะฟ้องเอาเงินคืนเสมอ ไม่ว่าหนี้ก้อนนั้นจะหลักหมื่น หลักแสน หรือหลักล้าน ถ้าไม่จ่ายหนี้ตามสัญญา คุณจะเจอการฟ้องร้องเสมอนะคะ และด่านสุดท้ายที่คุณจะเจอก็คือกรมบังคับคดี ที่จะตามอายัดทรัพย์สินของคุณทุกอย่างที่เป็นชื่อของคุณ หรือชื่อคนค้ำถ้ามีนะคะ เพราะว่ากฎหมายระบุไว้อย่างนั้น ขั้นที่3หาทางปิดหนี้ที่มีดอกเบี้ยมหาโหดก่อน เพราะหนี้ที่มีดอกเบี้ยมหาโหด ในงวดที่คุณจ่าย จะมีสัดส่วนของดอกเบี้ย มากกว่าเงินต้นนั่นเองนะคะ ถ้าคุณยิ่งปล่อยไว้ดอกเบี้ยจะเพิ่มพูนมหาศาลมากๆ การหาทางปิดหนี้ อาจจะทำได้ด้วยการที่เรายอมสูญเสียสิ่งของอันเป็นที่รักเพื่อลดภาระ มีเงินก็ค่อยซื้อ ด้วยเงินสด แล้วกันนะคะ ขั้นที่4ทำทุกวิถีทางเพื่อ ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้หลายทาง การลดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยจะทำให้มีเงินเหลือ และการเพิ่มรายได้จะช่วยให้นำเงินไปตัดต้นได้มากขึ้น เมื่อเงินต้นลดลงก็มีโอกาสปลดหนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ การเพิ่มรายได้มีหลากหลายวิธีการ เช่น อ่านและทำตามหนังสือสอนปลดหนี้ อ่านหนังสือหาเงินเพิ่ม ดูคลิปสอนหาเงิน เรียนคอร์สสอนหาเงินเพิ่ม โดยไม่กระทบกับงานประจำ และขั้นที่ 5 หาที่ปรึกษาเพื่อสอนวิธีปลดหนี้ด้วยวิธีที่ถูกต้องนะคะ การมีที่ปรึกษาจะช่วยสอนวิธีปลดหนี้นั้น มีความสำคัญมากๆต่อการปลดหนี้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะบางครั้งถ้าคุณนั่งเครียดอยู่คนเดียว จะหาทางออกไม่เจอ ในขณะที่คุณมีที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์และมีผลลัพธ์ จะช่วยให้คุณเห็นทางออกในแบบที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ อ่านเพิ่มเติมในหนังสือของเพจเรานะคะ คือหนังสือปลดหนี้1 ล้านบาทหรือมากกว่าด้วยปัญญาง่ายนิดเดียว และคุณสามารถที่จะเข้ามาในเว็บหมดหนี้ .com แล้วพบกันนะคะ